มาวันนี้วัยรุ่นสวีเดนอยากกินโรตีนี่เรามาดูก่อนรถคันนี้ครับเป็น Volvo V60 ครับคันนี้ใส่เป็นล้อเดิมมาแล้วก็เป็นยางคอนเตนะครับทีนี้เนี่ยลูกค้าบอกว่าอยากให้มันหล่อให้มันสุดในแนวทางยุโรปเลยนะครับก็เลยจัดล้อโรตีชุดไหนมาดูนี่ตัวนี้เป็นล้อ
Okay.
ROTIFORM นะครับเป็นสี silver นะครับตัวนี้ไงเป็นไง เป็นไงโรตีมีถั่วไหมนี่ตัวนี้เลยนะครับพร้อมรัดกับยาง Hankook Ion Evo ตัวนี้นะครับสำหรับรองรับได้ถึงรถไฟฟ้าเลยนะตัวนี้บอกเลยว่ารองรับแรงบิดของรถคันนี้ได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงจะหล่อขนาดไหนไปดูกันครับ มาตอนนี้ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับล้อ ROTIFORM พร้อมกับยาง Hankook ตัวนี้ไซส์เป็น235 40 19ครับนี่ตัวนี้กับ Volvo V60 ตัวนี้ครับตัวนี้ล้อเนี่ยเป็นล้อสเปคนะครับขอบ19กว้าง 8.5 ออฟ35ล้อใส่เบรกอยู่แล้วนะครับคันนี้นะครับอุ้ย ลืมไปเขาแอบเบียดแต่ง <laughs> ว่านี่อันนี้คู่หน้าครับนี่ข้างหลังดูเต็มคันกันเลยนะครับ นี่นะครับ และคันนี้รอใส่โช้คด้วยนะครับเดี๋ยวมาจัดทรงกันต่อนะครับวันนี้ขอเติมล้อยางกันไปก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจล้อ ROTIFORM นะครับแบบนี้นะครับหรือยางสวยๆจาก Hankook แบบนี้ทักเข้ามาได้ที่เพจ AUTOQUIKS ครับหรือโทรหาเจอได้ที่ 0953808898 ครับหรือโทรหาคุณอามครับที่ 009555909 ครับบอกเลยว่าได้ล้อแท้ล้อเทพล้อหล่อขนาดนี้กลับบ้านไปอย่างแน่นอนครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเจอได้ครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าครับจะเป็นรถยุโรปรุ่นใดนะครับล้อแท้แบบไหนโปรดติดตามครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ